มันก็เลยเจอเชื้อตัวไวรัสตัวใหม่ ซึ่งเราไม่เคยรู้จักมาก่อนมาตรการคือปิดเมืองทันที เพราะว่าพอก่อนเข้า อัตราการติดเชื้อหรือจำนวนผู้ป่วยที่อู่ฮั่นเพิ่มขึ้นเป็น Chinese New Year นะเป็น festival ของเขาเขาจะคนลูกหลานเราอยู่บ้านแต่ก็ต้องปิดบ้าน ไอ้นู่นนั้นหมอไปดูคนไข้คนนี้ก็ไวรัส คนนี้ก็เป็นไวรัสแต่ความรุนแรงของเชื้อ แต่ไปทำให้อัตราการติดเชื้อไวรัสโคโรนาติดต่อง่ายมากโดยการออกทางน้ำมูกน้ำลาย
อรูปนัยนะครับไม่ใช่ส่วนราชการ และก็การเกษียณอายุราชการทั้งหมดนะครับ รวมตัวกันไม่ใช่ประมาณทั้งหมดนะครับทั่วจังหวัดลำปางเนี่ย 3,911 ท่านสมาชิก และช่วยเหลือ สังคม ตามสถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส 19 โควิดได้พอดีคณะกรรมการก็มีความเห็นพ้องต้องกันว่าเราน่าจะจัดสรรกับทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากร ของศูนย์โควิด